ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มุนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน MEXC นะครับ แล้วก็ Bitget ด้วย Bitget เนี่ย กระดานนี้จะดีตรงที่เหรียญ PEPE เนี่ย ดอกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระดาน MEXC เนี่ย เหรียญต้นน้ำเนี่ย น่าจะเป็นกระดานที่เหรียญต้นน้ำเยอะที่สุดละนะครับ ก็พอๆกับ BitMart แต่ต่อแต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย MEXC ดีที่สุดนะครับ ผมลองใช้ละทั้งสองกระดานนะ ก็สามารถที่จะตัดสินใจในการใช้ได้นะ ลองหาประสบการณ์ใหม่ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วหลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาถึงตัวของโทเค็น Grok นะครับ ก็พุ่งถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากอีลอน มัสก์เนี่ยได้ประกาศตัวของ Grok เอ ไอ ซึ่งมันเป็นคู่แข่งกับ ChatGPT นะครับ หรือ OpenAI เนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเวอร์ชันสามแล้วนะครับ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสอง แอล สอง หรือ วี สอง นะครับ วี หนึ่ง เนี่ยจะเป็น สองพันยี่สิบสาม อ่า สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง นะ โทเค็นก็น่าจะมีการปรับตัวขึ้นนะ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็แชทบอทของ เอ ไอ พัฒนาโดย เอ็กซ์ เอ ไอ ของ Musk นะครับ ก็เตรียมเปิดตัว เทรดเดอร์ก็ต่างแห่กันมาเพื่อใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ แล้วก็พุ่งสูงขึ้นเป็นประมาณ สามสิบสามจุดห้าหนึ่ง ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็เป็นการตรวจสอบราคาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัว ห้าพันสามสิบ ดอลลาร์นะ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการเปิดตัวในวันจันทร์เวลาประมาณ สองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เราก็แจ้งเอาไว้ว่า อ่า Grok ตัวที่สามเนี่ย วี สาม จะเป็น Grok ที่ดีที่สุดนะ ก็ไม่รู้ว่ากาวหรือเปล่านะ หรือสามารถที่จะดึงเม็ดเงินได้เหมือนกับตัวของ ของจีนนะครับ DeepSeek แต่ผมว่าไม่น่าจะทำได้หรอกนะ เพราะว่าตัวของ Grok เนี่ยยังเป็นต่อตัวของ ChatGPT ต้องเยอะนะ เพราะว่าถ้าเกิดใครได้ตามข่าว ซามูเอล แอลแมน กับ อีลอน มัสก์เนี่ยก็เป็นคู่แข่งกัน แล้ว อีลอน มัสก์เนี่ยพอพูดในผ่านสื่อใน X เนี่ยเหมือนมีความสนใจนะครับ ที่จะซื้อ อ่า บริษัทนะครับของ ChatGPT ด้วย หรือ OpenAI ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากซื้อในราคาที่ถูกนะ นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็แซวกับ ซามูเอล แอลแมน แหละเถียงกันนะ นะครับ เอาชนะกัน ก็ประมาณนี้ อ่ะนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ฝั่งของ อ่า PEPE ละกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เหรียญมีมข่าวน่าจะมีไม่เยอะนะ เขาบอกศูนย์เงินประมาณ หกพัน ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ราคาก็จะร่วงนะ เพราะ Ethereum น่าจะไม่ไหวแล้วนะครับ อุตสาหที่ ราคาเนี่ยฟื้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งพัน ได้แล้วนะครับ ลดลง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดในเดือนธันวาคมนะครับ แล้วก็ลงไป ฉะนั้นตอนนี้ หกพัน ล้านดอลลาร์ก็ลดลงจาก หนึ่งหมื่น ล้านนะครับ ดอลลาร์เป็น สี่จุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ โอ้โห ตัดตอนไปเยอะเลยนะ นะครับ Market Cap ซึ่ง PEPE เนี่ย ผมว่าน่าจะลงไปประมาณสักศูนย์ ห้าตัวประมาณสัก สามพัน สี่พัน นะครับ กลับไปที่ราคาก่อนที่ Bitcoin จะทะลุที่ เจ็ดหมื่น หมื่นสาม นะครับ รอบนั้น ที่ อ่า PEPE เนี่ยหล่นลงไป ศูนย์หก ตัวประมาณ แปดพัน นะ อ่า ไม่ใช่ แปดพัน ด้วย ประมาณ สี่พัน นะครับ ครั้งนี้ก็น่าจะหลุดไปเหมือนเดิมก็คือ ศูนย์ห้า ตัว สี่พัน แล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ อ่ะนะครับ อันนี้เป็นประธานาธิบดีของอาร์เจนตินานะครับ มีข่าวกับเหรียญมีเหมือนกัน คนนี้ชื่อเมลีนะครับ วางแผนเดินทางไปสหรัฐ เพื่อขอเงินทุนจาก ไอ เอ็ม เอฟ จาก Trump นะครับ ท่ามกลางเหรียญมีมที่ <laughs> โดน rug pull นะครับ เหรียญมีมตัวนี้ชื่อไรบ้านะ ก็ จดทะเบียนภายใต้ ตัวของโซโลนา นะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งใน ในมีมของโซโลนาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นมีมพวกสาย political นะครับ ซึ่งในตัวของ White Paper เนี่ย โอ้ยเขียนซะหรูเลยนะครับว่าเหรียญตัวนี้จะมาช่วยพลิกฟื้นคนอาร์เจนตินานะ ในการศึกษาในการพัฒนาตัวของบล็อกเชน ในการพัฒนาเกี่ยวกับอุตสาหกรรมของคริปโตนะครับ เสร็จแล้วก็โดน rug pull ไป นะ ก็ราคาเนี่ยลดลงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ผมบอกเลยนะครับว่า อันเนี้ยมีความเกี่ยวข้องกับ ทีมงานเบื้องหลังของ Melania ด้วย นะครับ ซึ่ง ทาง Melania เนี่ย ลงแบบเดียวกันเลยนะครับ จาก สิบสี่ ดอล ตอนนี้เหลือ หนึ่ง ดอล นะครับ จะหลุด จะหลุดดอลแล้วนะครับ อาจจะลงไปสัก ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด เดี๋ยวดูคืนนี้อีกที ว่าราคาของ Bitcoin เนี่ย จะร่วงหรือเปล่า นะครับ จะร่วงหรือไม่ นะครับ ร่วงลงไปเท่าไหร่นะ Ethereum จะลงเท่าไหร่ Solana จะลงเท่าไหร่ นะครับ ก็อาจจะทำให้ Melania เนี่ยลงอีก แต่ตอนนี้ผมก็ดูนะว่าฐานของ Melania เนี่ยค่อนข้างแข็งนะ คือคง น้ำคงแห้งแล้วแหละนะครับ เม็ดเงินคงแห้งแล้วไม่มีอะไรให้ลง นะครับ ฉะนั้น ผมก็ได้ข่าวเหมือนกันว่า Melania เนี่ย จะมีการ ปลดล็อกโทเค็นนะครับ ตามที่เขากำหนดเอาไว้ ซึ่งการปลดล็อกเนี่ยน่าจะประมาณวันพฤหัสนะครับ วันที่ ยี่สิบ เนาะ วันนี้วันที่ สิบเก้า นะครับ ยี่สิบ ประมาณนั้นนะ ก็ผมคิดว่า Melania เนี่ย ถ้าจะมีการปลดล็อกจริงๆเนี่ย อาจจะมีการปั่นนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดจะปั่นเนี่ย มันเป็นจะเป็นไปได้ไหม ผมว่าเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะ ถ้าเกิดมันเป็นวันที่ ยี่สิบ จริงๆนะครับ ก็เขาบอกว่าโทเค็น Melania เนี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมดจะเริ่มปลดล็อกจากวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ โทเค็นมูลค่า สามสิบเก้า ล้านดอลลาร์นะครับ จะถูกจัดสรรให้กับทีม Melania เมื่อเริ่มเปิดตัวตามกฎการจัดสรรโทเค็นนะครับ บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการโทเค็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จัดสรรงบกับทีมเบื้องหลังโทเค็นของ Melania Trump นะครับ อย่างเป็นทางการก็จะเริ่มปลดล็อก สามสิบ วันหลังจากการเปิดตัวโทเค็นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นผมเชื่อว่าราคาเนี่ยน่าจะมีการขยับขึ้นมาแบบกาวนะ ผมก็มองว่าถ้ามีการปลดล็อกโทเค็นแบบนี้แล้วปล่อยให้ราคาเนี่ยลงไปนะครับ คือลงไปอีกเนี่ยเราไม่ช่วยราคาเนี่ย ผมว่า Melania เนี่ยจะเจ๊งได้นะครับ เพราะว่า Melania เนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ยี่สิบ มกราคมนะใน White Paper หรือว่าใน ใน Roadmap เขาก็บอกไว้แล้วนะครับ ว่าเขาจะปลดล็อกโทเค็นยังไงนะครับ มีการทำ tokenomics ยังไงนะเขาบอกงี้นะ ว่าจะมีการจ่ายโทเค็นเนี่ย Melania ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีไว้สำหรับแจกจ่ายสู่สาธารณะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปสู่ชุมชน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปสู่กระทรวงการคลังนะครับ ก็คือในคลังของเขาอะนะ แล้วก็ในขณะที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปสู่การได้สิทธิ์ของทีมนะครับ ฉะนั้นช่วงเวลาได้สิทธิ์เนี่ยสำหรับโทเค็นที่จัดสรรจะเริ่มขึ้น หนึ่ง เดือนหลังจากการเปิดตัวนะครับ ต่อมาจะตามมาในช่วงเวลาการปลดล็อกอีกครั้งสำหรับโทเค็นที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจะปล่อยในเดือนรายเดือนนะครับ ในอัตรา สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเลยทีเดียวนะ ฉะนั้นยิ่งปล่อยมามากราคายิ่งลงนะครับ ฉะนั้นครั้งที่แล้วเนี่ย Melania เนี่ยทำราคาน้อยไปหน่อยนะ สิบสี่ ดอล ซึ่งทำเนี่ยไปถึง เจ็ดสิบห้า ดอลนะครับ ซึ่ง Melania เนี่ยถ้านับอุปทานเนี่ยประมาณ สี่ร้อย ล้านล้านนะครับ สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย ล้านล้าน ทำเนี่ยประมาณ สองร้อย ล้านล้านเนาะ ถ้าเกิดนับตรงนี้ก็คือ Melania เนี่ย ราคาเนี่ยน่าจะขึ้นไปประมาณสักยี่สิบดอลกว่านะครับ ขึ้นอัพนะครับ ยี่สิบ ดอลถ้าเกิดครั้งนี้มันจะไปนะ ก็จะไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ดอลนะครับ เราก็น่าจะไต่ขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นถ้ามันมีการจัดสรรโทเค็นแต่ละเดือนแต่ละเดือนออกมาเนี่ย รอบนี้เป็นรอบที่สำคัญที่สุดของ Melania นะครับ แล้วก็ในวันจันทร์เนี่ยก็เป็นวันระลึกถึงประธานาธิบดีของสหรัฐด้วยนะครับ ตั้งแต่ท่านแรกเลยโดยจอร์จวอชิงตันอะไรอย่างเงี้ย อืม น่าจะเป็นอีเวนท์ที่ดีนะครับ อี Melania จะโดนปั่นหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะนะครับ เพราะว่าผลงานไม่ดีของไลบ้าเนาะ ก็รายละเอียดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ตาม Melania หน่อยนะนะครับ ช่วงนี้ผมก็อ่าน่าจะลงไปเก็บแหละนะครับ เพราะว่า Melania เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าจะเล่นฉาบฉวยได้ดีนะ ส่วนตัวผมไม่ถือยาวอยู่แล้วนะครับ แล้วตัวของ Trump เป็นยังไงผมก็ไม่คิดว่าจะถือยาวอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าโปรเจกต์อะไรมาจะดี เราทำจะพัฒนาอะไรพวกนี้ ผมเก็บเหรียญอื่นดีกว่านะ ส่วนตัวผม ความเอาจริงเอาจังนะ อาจจะไม่ได้อยู่สองเหรียญนี้ แต่ผมตามอยู่เหมือนกันนะครับ ในจังหวะที่มันดีๆหน่อยนะครับ หรือจังหวะที่สามารถที่จะเก็บกำไรจากตัวนี้ได้ โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของเหรียญมีมนะครับ อย่างชิบะ PEPE โฟกี้ อะไรอย่างนี้ เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า meme coin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ